คุณผู้ชมหลายท่านนะคะ คงจะรู้จักกับเรื่องของโรคต้อกันมาแล้วนะคะ โรคต้อนั้นมีหลายชนิดค่ะ แต่ละชนิดนั้นนะคะ มีสาเหตุและก็อาการที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทางรายการของเราค่ะ จะขอนำเสนอเรื่องราวของโรคต้อถึง 3 ตอนด้วยกันนะคะ โดยจะเริ่มจากโรคต้อที่มีอันตรายน้อยที่สุดไปจนถึงอันตรายมากที่สุด เริ่มต้นในสัปดาห์นี้นะคะตุนจะขอนำเสนอโรคเกี่ยวกับต้อลมและก็ต้อเนื้อนะคะตุนพาคุณผู้ชมมาพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตาที่โรงพยาบาลจักษุรัตนินค่ะ และตอนนี้นะคะตุ๊กก็อยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตานะคะนายแพทย์นนท์รัตนินจักษุแพทย์โรงพยาบาลจักษุรัตนินค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะตุนทราบมาค่ะว่าต้อลมกับต้อเนื้อนี่นะคะ เป็นต้อที่เกิดกับทางสายตาที่มีความรุนแรงน้อยที่สุดอยากจะรบกวนคุณหมอค่ะอธิบายถึงต้อลมกับต้อเนื้อค่ะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรคะ
ครับ ครับครับต้อลมนะครับก็คือเป็นก้อนเนื้อเยื่อบริเวณตาขาวนะครับซึ่งมัน
ค่ะ
มีลักษณะนูนนะครับหรือว่าเป็นลักษณะเป็นก้อนขึ้นมานะฮะซึ่งอยู่บริเวณข้างๆตาดำนะฮะทางด้านหัวตากับด้านหางตานะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนต้อเนื้อเนี่ยก็คือเป็นลักษณะเดียวคล้ายๆกับต้อลมเนี่ยนะครับแต่ว่ามันมีการลุกลามเข้ามาในตาดำแล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นจากต้อลมเป็นต้อเนื้อนะครับ
อืม แล้วสาเหตุที่แท้จริงของอาการเกิดต้อลมกับต้อเนื้อคืออะไรคะคุณหมอ
สาเหตุที่ เป็นสาเหตุหลักนะครับก็คือเกิดจากแสงแดดนะครับ
ค่ะ
เราพบว่าคนที่อยู่บริเวณสัมผัสกับแสงแดด เป็นระยะเวลานานนะครับนะเช่นคนที่ทำงานกลางแดดบ่อยๆเนี่ยครับก็มีโอกาสเกิดต้อลมกับต้อเนื้อสูงกว่าคนที่อยู่ในร่มสาเหตุอื่นๆก็เช่นคนที่มีตาแห้งเรื้อรังเนี่ยเช่นคนที่กินยาบางอย่างหรือมีโรคบางอย่างนะครับหรือว่าอายุมากขึ้นเนี่ยตาจะแห้งถ้าตาแห้ง
ค่ะ ค่ะ
นานๆเนี่ยนะครับก็จะมีการอักเสบเรื้อรังบริเวณเยื่อบุตานะครับก็จะเกิดต้อลมขึ้นมาแล้วก็พัฒนาต่อไปเป็นต้อเนื้อ
แล้วอาการที่แท้จริงของโรคต้อลมกับต้อเนื้อคืออะไรคะคุณหมอเราจะมีอาการยังไงบ้างคะ
เวลาเราส่องกระจกดูนะครับเราก็จะเห็นลักษณะเป็นคล้ายๆกับเยื่อขาวๆหรือสีเหลืองๆนะครับ
ค่ะ
เป็นคล้ายๆกับเยื่อบุตาที่มันนูนขึ้นมานะครับ
อือหือ
อันนี้ระยะเริ่มแรกนะครับแต่ว่าถ้าต้อลมมีการอักเสบเนี่ยมันก็จะแดงขึ้นมาก็จะเห็นชัด
ค่ะ อื ม
พวกนี้ก็จะมีอาการเตือนเรานะครับว่ามีอาการเคืองตาแสบตาน้ำตาไหล
ค่ะ อื
นะครับแล้วก็จะมาดูซิว่าตาเรามีอะไรเกิดขึ้นพอเราส่องกระจกปุ๊บเราก็เห็นว่ามีลักษณะแดงๆบริเวณข้างๆตาดำนะครับอันนี้ก็เป็นอาการเริ่มของต้อลมอักเสบนะครับถ้าเรายังไม่รักษามีการอักเสบบ่อยมากขึ้นต้อลมก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาด้วยการลุกลามเข้าไปในบริเวณตาดำนะครับ
ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ตาดำอืม
ก็จะเห็นเป็นแผ่น
ค่ะ
รูปสามเหลี่ยมนะครับยื่นเข้ามาในตาดำอันนี้เราก็จะเรียกว่าต้อเนื้อนะครับ
ค่ะ โหฟังแบบนี้แล้วต้องถามถึงวิธีการรักษาแล้วคุณหมอปัจจุบันเรามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ครับครับก็ โดยทั่วไปแล้วเราก็เน้นที่รักษา
ค่ะ
เป็นการป้องกันสาเหตุที่ทำให้เกิดต้อลมกับต้อเนื้อ
ค่ะ อือหือ
นะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็คือสาเหตุหลักๆก็คือเป็นแสงแดดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดให้ได้การหลีกเลี่ยงแสงแดดก็มีหลายวิธีส่วนใหญ่เราก็จะเน้นที่ใส่แว่นกันแดดนะครับ
แสงแดดค่ะ ค่ะ ค่ะ
แว่นกันแดดโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะเดี๋ยวนี้ก็จะมีการเคลือบสารป้องกัน UV อยู่แล้วนะเมื่อต้อลมยังไม่อักเสบเนี่ยเราก็ไม่ต้องรักษาอะไรนะครับแต่ถ้ามีการอักเสบขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็จะต้องใช้ยานะครับหรือเป็น
อืม
เช่นยาพวกน้ำตาเทียมหรือว่ายาลดการอักเสบอย่างอ่อนๆนะครับแต่ว่าเมื่อต้อลมเนี่ยจะไม่มีการผ่าตัดนะครับเพราะว่าผ่าตัดไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไปโดนแดดโดนลมอีกทีนึงนะครับหรือว่าตาแห้งนานๆอีกทีมันก็ขึ้นมาใหม่เราจะผ่าตัดกรณีที่เป็นต้อเนื้อและลุกลามเข้ามาในตาดำพอสมควรแล้ว
ค่ะ อือหือ อืม
นะครับนะ โดยทั่วไปเราจะผ่าตัด เมื่อมันเข้ามาสักประมาณ3มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
ห่างจากขอบตาดำหรือว่า ต้อเนื้อเนี่ยมันไปดึงทำให้เกิดสายตาเอียงนะครับหรือว่า
ค่ะ
มันไปอยู่บริเวณใกล้กับบริเวณตรงกลางของตาดำซึ่งถ้าเราปล่อยให้ต้อเนื้อลุกลามมากกว่านี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะไปบังการมองเห็นของเรา
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะได้ฟังคุณหมอพูดแบบนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ามีอาการคันตาเคืองตาหรือว่าน้ำตาไหลนี่ก็ควรจะรีบพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเลยนะคะสัปดาห์หน้านะคะยังมีโรคต้ออีกหนึ่งชนิดค่ะที่มีการพัฒนาความรุนแรงขึ้นจะเป็นโรคอะไรนั้นต้องติดตามชมนะคะแต่วันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์นนท์รัตนินจักษุแพทย์โรงพยาบาลจักษุรัตนินที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
อิ่มเอม
จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณหมอก็ได้แนะนำเรื่องเกี่ยวกับโรคต้อลมกับต้อเนื้อแล้วนะคะสัปดาห์นี้ค่ะยังมีโรคต้ออีกหนึ่งชนิดนะคะและคุณหมอก็ได้บอกว่าเป็นโรคต้อที่พบบ่อยที่สุดนั่นก็คือโรคต้อกระจกนั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็ยังคงอยู่กับนายแพทย์นนท์รัตนินนะคะจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลจักษุรัตนินจะมาให้ข้อมูลกับเราเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องเรียนถามคุณหมอเลยนะคะว่าโรคต้อกระจกเนี่ยค่ะสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรคะ
ก็สาเหตุปัจจัยหลักในการเกิดต้อกระจกก็คืออายุนะครับนะเราพบว่าอายุที่มากขึ้นนะครับโดยทั่วไปก็ประมาณ
ค่ะ
40-50 ปีขึ้นไปเนี่ย
อือหือ
ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของเลนตานะครับ
ค่ะ
จากที่ปกติใสเนี่ยก็เป็นมีการขุ่นเกิดขึ้นเขาก็จะเรียกว่าเป็นต้อกระจกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะสาเหตุอื่นๆก็เช่นเรามีโรคในตัวบางอย่างเช่นเบาหวานนะครับหรือการกินยาบางอย่างเช่นยาพวกสเตียรอยด์นะครับพวกนี้ก็กระตุ้นทำให้มีเกิดเป็นต้อกระจกได้เร็วขึ้น
ค่ะ อืม
หรือว่าทำงานเกี่ยวกับโดนรังสีนะครับก็พวกนี้ก็จะมีเกิดต้อกระจกได้เร็วขึ้นนะครับนะ
อืม
ในคนไข้บางรายนะครับต้อกระจกก็เกิดได้แต่กำเนิดเลยนะครับก็อาจจะเกิดจากมี
อ๋อ
ความผิดปกติในระหว่างตั้งครรภ์มีการติดเชื้อเกิดขึ้นเช่นพวกเชื้อหัดเยอรมันเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อือฮึ อาการที่เป็นก็คือว่าเราสามารถมองเห็นได้แบบว่าไม่ชัดอย่างนี้ถูกไหมคะคุณหมอ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับก็คือต้อกระจกเนี่ยเป็นภาวะที่เลนส์ที่อยู่ภายในตาเนี่ยนะครับซึ่งปกติจะใสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีความขุ่นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของคนที่เป็นโรคต้อกระจกนะครับก็คืออาการตามัว
อืม
นะครับหรือว่า
อืม
มีการเห็นภาพซ้อนนะครับหรือว่าแพ้แสงนะครับเนื่องจากต้อกระจกเนี่ยไปกระจายแสงนะครับก็ทำให้มีอาการอย่างที่ข้างต้น
ค่ะ อืม ค่ะ และในปัจจุบันนี้ค่ะมีวิธีการในการรักษาโรคต้อกระจกยังไงบ้างคะ
วิธีแรกเนี่ยเป็นการใช้ยานะครับ
ค่ะ
เหมาะในรายที่ต้อกระจกยังเป็นไม่มากนะครับการมองเห็นยังค่อนข้างดีอยู่
ค่ะ
ยาเนี่ยทำหน้าที่ในการชะลอต้อกระจกไม่ให้เป็นมากขึ้นช้าๆ
อืม
ช้ากว่าไม่ได้ใช้ยานะครับแต่เมื่อต้อกระจกเป็นมากถึงระดับหนึ่งมีการรบกวนการใช้สายตาของคนไข้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จักษุแพทย์ก็จะแนะนำว่าควรจะลอกต้อกระจกออก
อื
นะครับนะการลอกก็มี2วิธีหลักๆเช่นกันนะครับก็คือเป็นการเปิดแผลใหญ่ซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิมนะครับเปิดแผลใหญ่แล้วก็นำเลนส์ออกทั้งตัวเลนเลยนะครับวิธีนี้เนี่ยข้อเสียก็คือจะต้องเปิดแผลใหญ่แผลหายช้านะครับแล้วก็
ม ค่ะ ค่ะ อือหือ
อาจจะมีสายตาเอียงเกิดขึ้นแต่วิธีที่2นะครับก็เป็นวิธีที่ปัจจุบันใช้กันมากกว่า
อ๋อ
90% นะครับก็คือเป็นการสลายต้อกระจกด้วยคลื่นความถี่อัลตราซาวด์อันนี้เป็นวิธีที่สลายโดยปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะลงแผลเล็กๆนะครับ
ค่ะ อือหือ อือหือ
ไม่เกิน3มิลลิเมตรนะครับนะ
ค่ะ ที่กระจกตาเลยเหรอคะ
ที่ขอบกระจกตาเลยนะครับแล้วก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยไปทำการสลายแล้วก็ดูดได้ด้วยในคราวเดียวกันนี่ก็เอาต้อกระจกออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เลนส์เทียมนะครับเลนส์เทียมปัจจุบันนี้เราก็จะพับใส่เข้าไปนะครับสอดผ่านรูเล็กๆเนี่ยนะครับไม่เกิน3มิลลิเมตรเนี่ยเข้าไป
อ๋อแล้วไปขยายอ๋อ
เลนส์ก็จะไปกางออกใช่นะครับนะเลนส์ก็จะอยู่ในถุงหุ้มเลนส์เดิมโดยทั่วไปแผลเนี่ยก็จะปิดได้เองนะครับปิดได้เองโดยที่ไม่ต้องเย็บ
แล้วการรักษาวิธีนี้ค่ะคุณหมอเราต้องพักฟื้นนานแค่ไหนคะ
ใช้เวลาพักฟื้นเร็วมากนะครับก็คือเราจะปิดตาหรือในวันแรกหลังผ่าตัดวันรุ่งขึ้นหลังผ่าตัดเราก็ใช้แสงตาได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไม่ควรจะโดนน้ำหรือขยี้ตาประมาณสัก2สัปดาห์
ค่ะ แต่ทางที่ดีที่สุดเลยนะคะคุณหมอเราควรจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคต้อกระจกคุณหมอแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
นะครับอายุที่มากขึ้นอันนี้เนี่ยเราไม่สามารถป้องกันอายุที่มากขึ้นได้แต่เราก็มีวิธีชะลอนะครับไม่ให้ต้อกระจกเป็นมากขึ้นเร็วนะครับก็คือการกินผักผลไม้นะครับกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับเราเชื่อว่าการกินผักผลไม้แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกได้นะครับนะวิธีอื่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเวลาเรา มีกิจกรรมหรือว่าการทำงานที่เสี่ยงต่อการ มีอุบัติเหตุทางตาเนี่ยก็ควรจะใช้แว่นป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ฟังคุณหมอพูดแบบนี้แล้วนะคะคุณหมอแนะนำถึงวิธีการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคต้อกระจกนะคะโรคต้อกระจกนี้เป็นโรคที่มีความอันตรายปานกลางแต่ยังมีอีกโรคต้ออีกชนิดหนึ่งก็คือโรคต้อหินนะคะซึ่งอันตรายมากกว่าโรคต้อกระจกอีกสัปดาห์หน้านะคะคุณหมอจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับโรคต้อหินรวมถึงวิธีการในการดูแลรักษาเพื่อไม่ให้เกิดโรคต้อหินค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะนายแพทย์นนท์รัตนินนะคะจักษุแพทย์โรงพยาบาลจักษุรัตนินที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะ อิ่มเอ เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ครับสุขภาพตาดีครับ
โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะ สุขภาพตายังดีอยู่ค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กก็ยังคงอยู่กับนายแพทย์นนท์รัตนินนะคะจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลจักษุรัตนินค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
ระหว่างนี้นะคะก็เลยให้คุณหมอตรวจสุขภาพตาของตูนนะคะ แล้วก็เป็นที่ภูมิใจค่ะว่าสุขภาพตากำลังดีอยู่นะคะ จาก2สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ให้คุณหมอนนท์นะคะ แนะนำถึงเรื่องของโรคต้อค่ะ มีทั้งต้อลม ต้อเนื้อ และก็ต้อกระจกนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องของโรคต้อที่รุนแรงที่สุด ก็คือต้อหินนั่นเองนะคะ ต้องรบกวนคุณหมอค่ะ พูดถึงสาเหตุของวิธีการเกิดต้อหินค่ะ ว่ามันเกิดมาจากอะไรคะ
ครับคือต้อหินนะครับ สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดนะครับก็คือไม่ทราบ นะครับไม่ทราบสาเหตุนะครับนะแต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงนะครับในการเกิดต้อหินก็คือกรรมพันธุ์มีส่วนด้วยนะครับ
อ้าว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยอันนึงก็คือเรื่องอายุที่มากขึ้นนะครับโดยพบว่าคนไข้ที่เป็นต้อหินส่วนใหญ่ก็จะอายุมากมากมากหน่อยต้อหินเนี่ยเป็นภาวะที่ส่วนใหญ่เนี่ยความดันภายในตาจะสูง
อือหือ
นะพอความดันภายในตาสูงเนี่ยเวลาเราคลำตาเนี่ยก็จะมีลักษณะแข็งเหมือนหินนะก็เรียกว่าต้อหิน
ค่ะ
ต้อหินแบ่งเป็น2ชนิดนะครับก็คือแบบเปิดกับแบบปิดนะครับเรามาดู
ค่ะ ค่ะ
ตาปกติกันก่อนนะครับอย่างที่ผมจะแสดงคือเป็นต้อหินแบบเปิดนะครับน้ำเนี่ยสร้างเข้ามาได้นะครับแต่ว่าออกไม่ได้นะครับเพราะนั้นน้ำเข้าได้แต่ว่าน้ำออกไปไม่ได้เนี่ยความดันภายในลูกตาก็เพิ่มสูงขึ้นประสาทตาก็จะค่อยๆถูกทำลายไปเรื่อยๆนะครับ
อือหือ
โดยทั่วไปก็มักจะใช้เวลาหลายเดือนถึงหลายปีนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเสียไปหมดคนไข้ก็จะไม่เห็นแสงเลย
ค่ะ
มาดูแบบปิดนะครับแบบปิดก็คือบริเวณทางระบายหรือว่าเรียกว่ามุมม่านตาเนี่ยนะครับโดนปิดโดย
ค่ะ
ม่านตาความดันตาก็ขึ้นเหมือนกันแล้วก็มีการทำลายประสาทตาเหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม
ความรุนแรงก็พอๆกัน
พูดถึงวิธีการรักษาอะไรคะคุณหมออย่างนี้แบบเปิดกับแบบปิดเรารักษาต่างกันยังไงคะ
ครับ ครับโดยทั่วไปเนี่ยแบบเปิดจะใช้ยา
อือฮึ
หยอดตานะครับในการลดความดันตา
ค่ะ
นอกจากการใช้ยาแล้วเนี่ยก็มีการยิงเลเซอร์นะครับครับอันนี้เราใส่เลนส์เข้าไปนะครับวางบนตานะครับแล้วก็จะยิงเลเซอร์ผ่านเลนส์เนี่ยไปตรงบริเวณที่เป็นทางระบายน้ำออกเพื่อให้มีการระบายออกได้ดีขึ้นถัดจากเลเซอร์ไปก็จะมีการผ่าตัดนะในกรณีที่เราไม่สามารถคุมความดันตาด้วยการใช้ยาหรือการใช้เลเซอร์ซึ่งการผ่าตัดที่เรานิยมทำกันมากที่สุดเนี่ยก็คือการทำทางระบายน้ำเราก็เลยไปเจาะรูเป็นช่องทางให้น้ำออกมาได้นะครับตราบใดที่รูนี้เนี่ยยังไม่ปิดนะครับยังไม่ตันเนี่ยความดันตาก็จะไม่สูงเพราะฉะนั้นการผ่าตัดเนี่ย
อืม อืม
ไม่ใช่เป็นวิธีที่ทำให้ผ่าครั้งเดียวแล้วหายไปเลยหลังผ่าตัดแล้วก็ยังต้องมาดูเป็นระยะอยู่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือการรักษาแบบ
ครับ แบบเปิดนะครับไม่มาเปิด
ค่ะส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการรักษาแบบที่เป็นโรคต้อหินแบบปิด
แบบปิดนะครับก็อย่างที่อธิบายเรื่องกลไกการเกิดต้อหินแบบปิดนะครับก็คือมีบริเวณที่เป็นม่านตาเนี่ย
ค่ะ
ยกขึ้นมาปิดบริเวณทางออกนะครับ
ค่ะ
โดยที่ คนไข้เนี่ยทางออกบริเวณนั้นนะมักจะปกติอันนี้เราก็จะมีการยิงเลเซอร์ เพื่อเป็นการป้องกันและการรักษาด้วยนะครับคือคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยแต่เราตรวจแล้วว่ามีโอกาสที่จะเป็นต้อหินแบบปิดเนี่ยเราก็แนะนำให้ยิงเลเซอร์ป้องกันไว้ก่อนนะส่วนยาแล้วก็การผ่าตัดเนี่ยก็จะเหมือนแบบเปิด
ค่ะ เพราะฉะนั้นสัญญาณอะไรคะคุณหมอที่จะบ่งบอกว่าเราน่าจะเป็นโรคต้อหินแล้วแล้วควรจะมาพบจักษุแพทย์ค่ะ
โดยทั่วไปคิดว่าต้องมีการปวดตาก่อนเพราะว่าความดันตาต้องขึ้นสูง
ค่ะ อือหือ
นะมีการปวดตาถึงจะมาพบแพทย์แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้ต้อหินเนี่ยความดันตาสูงไม่มากนะครับ
ค่ะ อือหือ
ก็คนไข้ก็จะไม่มีอาการปวดตานะครับคนไข้ก็มักจะมาด้วยเรื่องตามัวเป็นหลักนะครับซึ่งก็เป็นต้อหินระยะท้ายๆแล้วนะครับดังนั้นผมก็อยากจะแนะนำว่าก็ควรจะตรวจตาทุกปีนะครับเพื่อว่าจะสามารถเห็นต้อหินตั้งแต่ระยะแรกนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
การรักษาระยะแรกก็จะรักษาได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็มีผลการรักษาที่ดีกว่าการปล่อยให้มันเป็นเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าเราอยู่ในภาวะการที่จะเป็นโรคต้อหินแต่ทางที่ดีที่สุดที่คุณหมอแนะนำก็คือควรจะตรวจสุขภาพตาเป็นประจำทุกปีนะคะเป็นการป้องกันไว้ก่อนที่จะเกิดแล้วมารักษาทีหลังอาจจะแก้ไม่ทัน
นะครับ ครับ ต้องครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะนายแพทย์นนท์รัตนินนะคะจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลจักษุรัตนินค่ะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโรคต้อประจำถึง3สัปดาห์เลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อิ่มเอม